กระเป๋าตังค์ Alpaka ARKBifold Cash Wallet ผ้า Axogrid มันเป็นกระเป๋าตังค์ที่ถูกต้องที่ผมชอบมากๆเลยนะฮะผมชอบตั้งแต่รุ่นก่อนหน้านี้ที่เขาทำออกมาเป็นรุ่นผ้า Asoflux แล้วใบนี้เขาออกมาเป็นผ้า Axogrid ผมเลยจัดเลยครับสีดำเท่ๆผมรู้สึกว่าผ้า Axogrid มันเจ๋งขึ้นมันดูหรูมันดูเนี้ยบมันเท่มากๆเลยนะและโดยเฉพาะฟีเจอร์การกันน้ำที่มันดีขึ้นจากรุ่นเก่าที่เป็นผ้า Asoflux มันทำให้ผมสบายใจมากขึ้นครับเวลาที่ใช้กระเป๋าตังค์ใบนี้ไปทะเลเอากระเป๋าตังค์พกไปใส่กางเกงขาสั้นเนี่ยแหละเดินไปตรงทะเลให้คลื่นมันซัดเล็กน้อยปรากฏว่ามันซัดเกินขึ้นมาแล้วมาโดนกระเป๋าตังค์อันนี้ผมก็สบายใจได้ว่าน้ำมันไม่ซึมเข้าและนอกจากการกันน้ำในลักษณะนั้นมันยังกันเหงื่อได้ด้วยคุณนึกภาพนะผมไปถ่ายรูปเนี่ยร้อนๆเหนื่อยๆเลยเอากระเป๋าตังค์ใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงแล้วเดินถ่ายรูปแล้วเหงื่อก็ออกถ้าเหงื่อมันออกมากๆมันก็ซึมผ่านกระเป๋ากางเกงมาโดนกระเป๋าตังค์ได้กระเป๋าตังค์ที่ผ้ามันกันน้ำได้ขนาดนี้เนี่ยแหละคือกระเป๋าตังค์ที่ผมอยากได้เลยครับผมไม่ต้องกังวลว่าเหงื่อมันจะซึมมาโดนกระเป๋าตังค์แล้วมันจะกลายเป็นคราบอะไรแบบนี้ใบนี้คือจบได้เลยสำหรับการไปถ่ายงานร้อนๆเหนื่อยๆการใช้งานปกติของผมผมก็พกกระเป๋าตังค์ใบนี้ใส่ในกระเป๋าหลักที่ผมพกไปแบบนี้ปุ๊บความเป็นแม่เหล็กเนี่ยแหละที่ผมชอบมันหนีบติดกันแบบนี้ ผมโยนลงไปได้เลย มันไม่มีวันที่จะแบะออก หรือว่าอยู่ในกระเป๋าเงี้ยกุ๊ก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 ก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะแบะออกแล้วก็พวกบัตรพวกเงินพวกอะไรพวกนี้มันจะกระจายออกมาซึ่งโอเคมันไม่กระจายแหละเพราะว่ามันแน่นฟิตพอดีแต่ก็นะมันดียิ่งขึ้นไปอีกที่มันเป็นแม่เหล็ก ใส่เข้าไปแบบนี้ได้เลยนี่แหละครับกระเป๋าตังค์ Alpaka ARKBifold Cash Wallet ผ้า Axogrid กระเป๋าตังค์ที่ถูกต้องและรุ่นนี้ยิ่งถูกต้องเข้าไปอีกเพราะผ้ามันเป็นผ้า Axogrid โคตรเจ๋งโคตรเท่ฟีเจอร์ครบสุดๆ